เดือนมกราคมเลขนี้ออกบ่อยห้ามพลาด งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับงวดแรกของปี สองห้าหกเจ็ด คลิปนี้ก็พลาดไม่ได้เด็ดขาด นั่นคือเดือนมกราคมเลขนี้ออกบ่อยที่ป้าปะได้ทำการย้อนหลังไป สามสิบสี่ ปี ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะจากผลงานในปีที่ผ่านๆมา เลขออกบ่อยประจำเดือนก็ให้เข้ามาแล้วหลายงวด เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน ว่าเลขที่เคยออกในเดือนมกราคมและออกบ่อย จะมีเลขอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่เลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งหรือเลขสองตัวบน โดยเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกบ่อยคือ เก้าห้า โดยออกซ้ำมาแล้วถึงสามครั้งด้วยกัน ส่วนเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งที่เคยออกซ้ำมาแล้วสองครั้งมีสี่ชุดดังนี้ ศูนย์สอง หนึ่งหก สามเก้า เจ็ดศูนย์ ส่วนเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งที่เคยออก แต่ออกเป็นเลขเบิ้ลได้แก่ หนึ่งหนึ่ง สองสอง เจ็ดเจ็ด แปดแปด ส่วนเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งที่เคยออก แต่ออกสลับตำแหน่งกันมีดังนี้ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ ถัดมาก็จะเป็นเลขท้ายสองตัว โดยเลขท้ายสองตัวเลขที่ออกบ่อยคือ สองห้า โดยออกซ้ำมาแล้วถึงสามครั้งด้วยกัน ส่วนเลขท้ายสองตัวที่เคยออกซ้ำมาแล้วสองครั้งมีหลายชุดคือ ศูนย์แปด สองสาม สี่เจ็ด ห้าศูนย์ แปดหนึ่ง สำหรับเลขท้ายสองตัวที่เคยออกแต่ออกเป็นเลขเบิ้ลคือ ห้าห้า ส่วนเลขท้ายสองตัวที่เคยออกแต่ออกสลับตำแหน่งกันมีดังนี้ สองเก้า เก้าสอง เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เลขที่เคยออกมาแล้วในเดือนมกราคมของปีก่อนๆ อาจจะกลับมาออกซ้ำอีกในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นี้ก็เป็นไปได้ ก็เป็นอีกแนวทางที่ป้าป๊าสรรหามาฝากเพื่อนๆ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกัน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ